การขอพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ เพลิงศพ ดินฝังศพ และเครื่องเกียรติยศประกอบศพ เจ้าภาพต้องจัดเตรียมเอกสารหลักสำหรับการขอพระราชทานเข้ามาติดต่อ ณ ห้องงานประสานขอพระราชทานเพลิง ชั้น 1 ศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชร ฝั่งด้านหลัง ติดกับหอประชุมใหญ่ศูนย์ราชการจังหวัดกำแพงเพชร โดยเปิดทำการตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ โดยการขอพระราชทานเพลิงศพมีอยู่ 2 กรณี ได้แก่ กรณีปกติ คือสิทธิของผู้วายชนตามหลักเกณฑ์ของสำนักพระราชวัง ได้แก่ข้าราชการฝ่ายพลเรือนระดับปฏิบัติการขึ้นไป หรือระดับปฏิบัติการที่รับราชการมาแล้ว 2 ปีขึ้นไป ข้าราชการทหารตำรวจชั้นสัญญาบัตร ข้าราชการบำนาญพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ชั้นพระครูสัญญาบัตรขึ้นไป รวมทั้งพระภิกษุสามเณรเปรียญธรรม 9 ประโยค ผู้ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นเบญจมาดิเรกคุณาภรณ์และเบญจมามงกุฎไทยขึ้นไป รวมถึงบุคคลบางกลุ่ม และกรณีพิเศษสำหรับผู้วายชนที่เป็นบิดามารดาของข้าราชการ ระดับชำนาญการหรือชำนาญการขึ้นไป หรือบิดามารดาของทหารตำรวจยศพันโทขึ้นไป หรือบิดามารดาของพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ชั้นพระครูสัญญาบัตรขึ้นไป หรือบิดามารดาของผู้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นตรีตาภรณ์ช้างเผือก ซึ่งสามารถศึกษาข้อมูลได้จากเมนูสิทธิการขอพระราชทาน โดยการขอพระราชทานใช้เอกสารดังนี้ 1. หนังสือขอพระราชทานสามารถดาวน์โหลดได้จากเมนูเอกสารขอพระราชทาน Line Official ของกลุ่มพิธีการศพที่รับพระราชทาน ใบมรณบัตรตัวจริงพร้อมสำเนา หรือในกรณีเร่งด่วน เช่นการขอพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ สามารถใช้ใบรับรองการตายได้ สำเนาบัตรประชาชน และบัตรเจ้าที่ของรัฐสำหรับผู้วายชน และทายาทผู้มายื่นขอรับพระราชทาน สำเนาทะเบียนบ้านของผู้วายชน และทายาทผู้มายื่นขอรับพระราชทาน สำเนาใบกำกับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ โดยในการขอพระราชทานกรณีปกติ จะใช้เอกสารของผู้วายชน ส่วนกรณีพิเศษ จะใช้เอกสารของทายาทผู้มาติดต่อขอพระราชทาน การขอพระราชทานกรณีปกติจะต้องได้ประวัติของผู้วายชนพร้อมรูปถ่ายหน้าตรงขนาด 1 นิ้ว ส่วนการขอพระราชทานกรณีพิเศษ จะต้องได้ประวัติทายาทผู้ยื่นขอพระราชทานโดยสังเขปมาพร้อมรูปถ่ายหน้าตรงขนาด 1 นิ้วประกอบการขอพระราชทาน สำหรับเอกสารการเปลี่ยนชื่อนามสกุลถ้ามี ในกรณีผู้มาขอพระราชทานเป็นคู่สมรส ต้องแนบสำเนาทะเบียนสมรสมาด้วย กรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุหรือเหตุไม่เป็นไปตามธรรมชาติ ต้องแนบเอกสารบันทึกประจำวัน และเอกสารชันสูตรพลิกศพมาด้วย ในการขอพระราชทานของพระสงฆ์ต้องเตรียมเอกสารดังนี้ หนังสือขอพระราชทานที่หัวเอกสารต้องเป็นตราธรรมจักร โดยผู้ขอต้องเป็นพระสังฆาธิการระดับเจ้าคณะอำเภอในเขตการปกครองขึ้นไป ใบมรณบัตรฉบับจริงพร้อมสำเนา ในกรณีการขอพระราชทานน้ำหลวงสรงศพสามารถใช้ใบรับรองการตายแทนได้ บัตรประชาชนหรือสำเนาใบสุทธิของผู้มรณภาพ สำเนาทะเบียนบ้านของผู้มรณภาพ สำเนาบัตรประชาชนหรือสำเนาใบสุทธิของผู้ขอ สำเนาทะเบียนบ้านของผู้ขอ สำเนาสัญญาบัตรและตราตั้งตำแหน่งพระสังฆาธิการของผู้มรณภาพ สำเนาสัญญาบัตรและตราตั้งตำแหน่งพระสังฆาธิการของผู้ขอ ประวัติโดยสังเขปของผู้มรณภาพพร้อมรูปถ่ายขนาด 1 นิ้ว สำเนาเอกสารเปลี่ยนชื่อนามสกุลถ้ามี กรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุหรือเหตุไม่เป็นไปตามธรรมชาติ ต้องได้เอกสารบันทึกประจำวันและเอกสารชันสูตรพลิกศพมาด้วย เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเอกสารแล้ว จะดำเนินการสแกนเอกสารและแนบในระบบสารสนเทศ การบริหารจัดการและอำนวยการงานพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน เพื่อส่งไปยังกองพิธีการศพที่รับพระราชทานส่วนหน้าภายในพระบรมมหาราชวัง โดยจะใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง เมื่อสำนักพระราชวังอนุมัติหมายรับสั่งแล้ว เจ้าหน้าที่จะเชิญทายาทเข้ารับสิ่งของพระราชทานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ดังนั้น เจ้าภาพผู้มาติดต่อขอรับพระราชทานควรแต่งกายด้วยชุดเครื่องแบบสีกากี หรือชุดสุภาพสีดำหรือสีขาว สวมรองเท้าหุ้มส้น ไม่สวมกางเกงยีนกางเกงขาสั้น หรือกระโปรงสั้นเหนือเข่า หลังจากสำนักพระราชวังอนุมัติหมายรับสั่งแล้ว เจ้าที่ปฏิบัติการพิธีกลุ่มพิธีการศพที่รับพระราชทานสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชรจะทำการติดต่อประสานงานกับเจ้าภาพ เพื่อให้คำแนะนำกับเจ้าภาพตั้งแต่เริ่มต้น จนกระทั่งเสร็จสิ้นพิธีการ และอำนวยความสะดวกให้กับเจ้าภาพ ให้จัดพิธีอย่างประหยัดเรียบร้อยสมพระเกียรติ โดยเจ้าภาพไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการของเจ้าที่ทุกขั้นตอน แต่เจ้าภาพจะเสียค่าใช้จ่ายในส่วนของการจัดพิธีกรรมตามประเพณีท้องถิ่นเอง โดยเจ้าหน้าที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับส่วนประเพณีนี้ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถสอบถามเจ้าหน้าที่ทางแฟนเพจกลุ่มพิธีการศพที่รับพระราชทานจังหวัดกำแพงเพชร หรือ LINE Official กลุ่มพิธีการศพที่รับพระราชทานตลอด 24 ชั่วโมง